คุณผู้ชมฮะแหมชาวบลิงค์เป็นยังไงบ้าง ประทับใจใช่ไหมลิซ่ามา blackpink มาสุพัชราใสโอ้โห
ฟินสุด ๆ ใช่ไหมคะ
ฟินสุดๆ หลายคนชาวบลิงค์บอกฟินสุดๆ
อืม
คุณผู้ชมฮะหลายคนดีใจ แต่ว่ามีเด็กหญิงคนหนึ่งอายุ หก ขวบ คุณผู้ชมฮะแรงบันดาลใจของเธอก็คือลิซ่า blackpink พ่ออุตส่าห์ไปหาบัตรคอนเสิร์ตของ blackpink มาให้ แต่สุดท้ายแล้วถูกมิจฉาชีพหลอกขายบัตรเด็กคนนี้ไม่ได้ดู blackpink เลยฮะ นี่คุณพ่อฮะเล่าให้ฟังคุณชาตินิยมฮะอายุ สี่สิบเอ็ด ปีร้องกับสื่อเลย หลังจากไปพบเพจของ blackpink
ค่ะ
คือมันอาจจะมีเพจปลอมเยอะนะคุณผู้ชม แล้วโพสต์ข้อความว่านี่ผมอยากจะซื้อบัตรคอนเสิร์ตสักสามใบ ที่จัดขึ้น เจ็ดถึงแปด มกราคมที่สนามกีฬาสุพัชราไสยขอให้เป็นโซนที่นั่งได้นะเพราะว่าลูกสาววัยหกขวบของผมเนี่ยอยากไปดู blackpink มากๆเพราะชื่นชอบลิซ่ามากๆเป็นแรงบันดาลใจในการให้ลูกเนี่ยกล้าแสดงออกและอยากที่จะร้องเพลงจนมีคนติดต่อเข้ามาขายจริงๆคุณผู้ชมฮะ
อืม ค่ะ
คือคนน่ะมาขายว่าเอาผมมีนะบัตร blackpink ติดต่อซื้อขายกันคุณผู้ชมฮะอ้าวโอนเงินให้เลย สามพัน บาทเป็นค่ามัดจำไปก่อนเดี๋ยวส่วนต่างที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวไปจ่ายกันหน้างาน ผ่านไปไม่นานคุณผู้ชมฮะ โอนเงินไปเสร็จสับผ่า สามพัน แล้วใช่ไหมคนที่จะขายให้เนี่ยลบข้อความแชทรวมไปถึงรูปที่นั่งบัตร
อ้าว หายไปเลย
ลบทุกสิ่งทุกอย่างบัตรประชาชนประชาชนลบหายหมดเลยฮะและที่สำคัญบล็อกการติดต่อทุกช่องทางจนถึงวันงานนะคุณผู้ชมฮะ
คือใบละสามพันแปด
ครอบครัวนี้พร้อมกับน้องหกขวบไม่สามารถไปดูคอนเสิร์ต
ใช่ครับ
blackpink ตามที่เขาตั้งใจไว้ได้
เพจของ blackpink อะนะครับ
คือ คุณผู้ชมฮะ
แล้วก็ไปโพสต์ว่าผมต้องการบัตรคอนเสิร์ตสามใบ
ลูกสาวเขาหกขวบเนี่ย อยากดูลิซ่ามากเพราะว่าลิซ่าเป็นแรงบันดาลใจ
เป็นโซนที่นั่ง ครับเพราะลูกผมมาหกขวบอยากไปดู blackpink
ให้เขาเรียนร้องเพลงฮะประกอบกับก่อนหน้านี้คุณพ่อสัญญากับลูก
ผมก็เลยไปโพสต์ไว้ แล้วก็มีคนติดต่อเข้ามาว่า
บอกลูกถ้าลูกขึ้นยอมยอมขึ้นเวทีประกวดนางนพมาศนะ
อ่าทักมาทางข้อความผมก็เลย
พ่อจะไปหาบัตรคอนเสิร์ต
คุยทางข้อความ แล้วเขาก็ขอ
blackpink
ไอดีไลน์ผมแล้วก็
ซึ่งสามปีเนี่ยคุณผู้ชมฮะเราไม่ได้เจอ
add ไลน์คุยกัน
blackpink เลยเพราะว่ามันมีสถานการณ์โควิดเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกที่ blackpink เข้ามาแบบนี้นะ
เขาก็ส่งรายละเอียดมา ผมก็เลย ทำการโอนมัดจำไปสามพันบาทแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันที่หน้างาน
พ่อจะไปหาให้เลย พอรู้ว่า blackpink มาเมืองไทยพ่อก็หาบัตรสุดชีวิตแต่คุณผู้ชมฮะคุณพ่อจองไม่ได้คุณพ่อก็เลยเอาไปไปโพสต์ในในในเพจว่าอยากได้บัตรสุดท้ายก็มีคนติดต่อมาฮะว่าจะขายบัตรให้พ่อก็ยอมโอนเงินไป สุดท้ายแล้วลูกสาวก็ไม่ได้ดู
อืม
พ่อบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้เสียเงินไม่ได้เสียดายเงินนะแต่เสียใจแทนลูกสาวฮะ
ค่ะ
เอาไม่เลยครับเงินสามพันไม่ได้ซีเรียสเลย ความรู้สึกลูกล้วนๆ ใช่ความรู้สึกลูกล้วนๆเลยจะเตือนใครได้ผมยังยังโดนหลอกเลยเอาเป็นว่า ถ้าจะให้ชัวร์ครับก็คือไปจ่ายกันหน้างานเลยนะครับก็คือไปจ่ายกันหน้างานก็คือ ทำให้เสร็จปุ๊บแล้วก็จ่ายเงินณตรงนั้นแล้วเข้างานได้เลยดีกว่า ครับ เอาไม่เลย
คุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะเอาแชทหลักฐานต่างๆไปแจ้งความกับตำรวจอันนี้มาเตือนนะ
มิจฉาชีพนะ
มิจฉาชีพเยอะมาทุกรูปแบบเลยอืม
มาทุกรูปแบบจริง ๆ ต้องระวังด้วยนะคะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้